แสดงว่าไม่เข้าใจ
อืม
ครับ
พูดกันตรงๆแสดงว่าไม่เข้าใจใช่ไหมฮะ
คือผมว่าเขารู้นะฮะเพียงแต่ว่าเหมือนกับ
แล้ว อืม
หรือเขาอยากจะได้ทางลัดกว่า
เหมือนกับสังคม อ่าเหมือนกับว่าเออไปเจอหน้าเขาอาจจะเกรงใจกว่าหรือให้ข้อมูล
เออ
นะฮะ
เร็วกว่าหรืออะไรประมาณนี้มั้งครับ
อยากจะได้ทางลัดกว่า
เสียงหัวเราะของผู้กำกับนี่บอกเรื่องเอาละครับพอพอได้พอได้
ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะพอเห็น
พอเห็นภาพ
นะครับ
ภาพแล้วนะคะพอ
ขอบคุณ
โอเคครับ
ชัดเจนค่ะ
มากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พันตำรวจเอกนิเวศอาภาวสินค่ะ
เออดีเหมือนกันให้พันตำรวจเอกวิจารณ์พลตำรวจตรี
อันนี้เขาก็รับผิดชอบงั้นเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ
อ่ะ พักเถอะพักเถอะ กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชมการบินไทยของคุณผู้ฟังของคุณผู้ชมกำลังมีปัญหานะครับ
อืม
พาดหัวข่าวเสียก่อน มีข่าว พูดต่อๆกันมานะครับว่าประธานบอร์ดการบินไทย จะอ้างเหตุที่การบินไทยกลับมาขาดทุนอีกครั้งหนึ่ง ปลด กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทยดรสรจักรเกษมสุวรรณตำแหน่งที่เขาเรียกกันย่อๆว่าดีๆนะฮะ
ดีๆเพิ่งเข้ามาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
เข้ามารับตำแหน่งเมื่อตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่งแผนธุรกิจต้นปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปรากฏว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะรวมๆกันก็แล้วกันนะฮะหกเดือนแรกขาดทุน หนึ่ง
ลบร้อยห้าสิบหกล้าน
ร้อยห้าสิบหก ล้าน
ใช่
ถ้าแยกเป็นรายไตรมาสยิ่งตกใจใหญ่
ใช่ค่ะ
ไตรมาสที่หนึ่งปีนี้กำไร แปดพัน แปดพัน แปดพันสี่ร้อย เศษๆนะฮะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวนะฮะกำไรแค่ แปดพันสองร้อย เศษๆ
แปดพันสอง
นะฮะแต่ว่าไตรมาสสองขาดทุนไป แปดพันสี่ร้อย เศษๆบวกลบกันแล้วก็คือติดลบหนึ่งร้อยห้าสิบหก
ใช่ค่ะแปดพัน
ล้าน
อืม
บางคนบอกว่าเขาโยนบาปใส่ดรสรจักรบางคนก็บอกว่าดรสรจักรต้องรับผิดชอบดังนั้นต้องหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะเราไปตรวจสอบเรื่องนี้กับดรสรจักรเกษมสุวรรณนะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะดีๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนายครับสวัสดีครับคุณมนรัตน์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับผม
อ่าละครับ ครับครับเข้าสู่ประเด็นเนี่ยนะฮะไตรมาสที่
ค่ะ
ครับผม
สองขาดทุนตั้ง แปดพันสี่ร้อย กว่าล้านเนี่ยนะฮะทำให้หกเดือนแรกติดลบไปหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านเนี่ยนะฮะคำถามก็คือเกิดอะไรขึ้นฮะ ถามแบบชาวบ้านเลยฮะ
ก็
อืมมันมีเหตุปัจจัยอะไรบ้างอืม
ต้องต้อง ต้องเรียนเริ่มต้นก่อนนะครับว่าโดยธรรมชาติของ
ครับ
ธุรกิจการบินของเราเนี่ยไตรมาสที่สองเนี่ยคือไตรมาสที่เรียกว่า low season ต่ำ
ค่ะ
ครับ
ที่สุดของของปี
อือหือ
นะครับจะเป็นช่วงที่รายได้น้อยที่สุดเพราะว่ายุโรปเขาไม่บินกัน
ครับ
อืม
คนอเมริกาก็จะบินน้อยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
ครับ
โดยประมาณการรายได้ของไตรมาสสอง
มันจะแย่อยู่แล้ว
ทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันจะประมาณประมาณติดลบหรือกำไรนิดๆอยู่แค่นั้นนะครับ
อือหือ
ก็จะติดลบอยู่อยู่บ่อยครั้งนะครับในไตรมาสสองโดย
ครับ
nature โดยธรรมชาติของมัน
อืม
แต่ปีนี้เนี่ยบริษัทการบินไทยจำกัดเนี่ยมหาชนมี เครื่องบินเข้ามามากทีเดียวนะครับแปลว่า
กี่ลำฮะเห็นเห็นบอกว่า
เราเข้ามาทั้งหมด ทั้งปีสิบเจ็ดลำนะครับ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เอ่อ
ปีเดียวมีเครื่องบินใหม่เข้ามา สิบเจ็ดลำ
สิบเจ็ดลำครับแล้วก็จะเป็นปีที่เรามีเครื่องบินมากที่สุดเรารับเครื่องบินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการบินไทยนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ทำให้ปีนี้เราจะมีหนี้สินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์การบินไทยเช่นเดียวกันก็คือว่า หนึ่งพันแปดร้อย เออ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นล้านบาท
คราวนี้เครื่องบินที่มัน
นี่ซื้อเครื่องบิน
plan เข้ามาเนี่ยมันมัน plan เข้ามาก่อนหน้าผมมานานแล้วนะครับแล้ว
อืม
อือหือ
ผมก็มาถึงมันก็มารับสิ่งนี้
อืม
แปลว่า ปริมาณการผลิตของเราเนี่ยทั้งปีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรามีที่นั่งที่ต้อง
อืม
ครับ
ขายเนี่ยมากขึ้นอีกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของทั้งปีนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ว่ามันดันว่าในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ย
เป็นช่วงโลสุด
อือหือ
เครื่องบินที่มันเข้ามาเนี่ย
อือหือ
มันมาเพิ่มศักยภาพคือเพิ่ม production ของเราเนี่ยอีก
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสอง
อืม
ครับอ๋อ
ค่ะ
ครับ อือหือ
ถ้าดูถ้าดูผลการขายของไตรมาสสองเนี่ยนะครับ
ครับ
ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยขายในอัตราไล่เลี่ยกัน
ครับ
อืม
นะเพราะแปลว่าแปลว่า demand ไตรมาสสองปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมันอยู่
ใกล้กัน
อือหืออือหือ
ใกล้ๆกันและความสามารถในการขายก็พอๆกัน
ใกล้เคียงกัน
ก็คือสูสี
ค่ะ
แปลว่า
อ่า อือหือ
ฮะแปลว่าเราไม่สามารถขายไอ้ตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มมาเนี่ยได้
ครับ อือหือ
ในไตรมาสสอง
อือหือ
นะครับแล้วก็ทำให้ รายได้เมื่อเมื่อมันมี production มันก็มีรายจ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
มันก็มีรายจ่ายตรงนั้นเกิดขึ้นดังนั้นเรา
ครับ
push การขายเนี่ยเท่าไหร่มันก็ไปไม่ถึงเพราะว่า demand ยุโรป demand อเมริกาเนี่ยมันน้อย
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันช่วงนั้นเนี่ยคงจำได้คุณอะไรคุณอมรรัตน์จำได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่อัตราเงินและอัตราแลกเปลี่ยนเงินผันผวนมากเงินบาทแข็งไปเป็นสามสิบเอ็ดบาทกว่า
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเงินตราตราเงินตราต่างประเทศเนี่ยก็อ่อนลงตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในยุโรปไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเงินรูปีของอินเดียเมื่อเมื่อ
อือหืออือหือ
convert กลับมาเป็นเงินบาทก็ยิ่งยิ่งได้เงินกลับมาเข้ากระเป๋าเราน้อยลง
ครับ
ในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นเราก็เราก็เสียประโยชน์ไปจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้าน
อืมขาดทุนจากค่าเงิน
อืม
สองพันเจ็ดร้อยล้านบาทเฉพาะไตรมาสสองไตรมาส
อัตราแลกเปลี่ยน
แต่ว่าไตรมาสสองไตรมาสเดียวนะครับ
เดียว อืม อือหือ
เพราะฉะนั้นเราก็จะหายไปจากส่วนที่ที่เราขายไม่ได้ส่วนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น
อือ
อืม
นะครับ
หือ
ซึ่งก็ตกลงอยู่ประมาณสัก สามพัน ล้าน
สามพันล้าน
นะครับ
สามพันล้านคือผลขาดทุนจากการที่มีเครื่องบินใหม่เข้ามาแล้วก็ขายที่นั่งไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห สามพันล้านเลยนะ
ก็ประมาณก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของรายได้ครับรายได้ของเราตกประมาณ สี่พัน กว่าล้าน
อืม
เออไอ้
อืม
สี่หมื่น กว่าล้านประมาณสี่
สี่หมื่นกว่าล้าน อือหือ
รายได้ของ quarter หนึ่งนะตกประมาณสี่หมื่นหก
ครับ
สี่หมื่น ได้สามพัน
พันล้าน
ครับ
อันนี้อันนี้ สามพัน ล้านของ สี่หมื่นหกพัน ล้าน
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็ไม่จริงๆหายไปไม่ถึง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก
อืม
อืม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 
จริงๆแล้วนะครับ แล้วก็เจอเจอ F เอฟ เอ็กซ์ หรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยไปไป สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ
ก็เป็นห้าพันเจ็ดแล้วนะฮะ
อืม
ครับ
อืม อ่ะแล้วอะไรอีกฮะ
แล้วมันก็ เรามีเครื่องบินที่จอดอยู่ในเชื่อหรือไม่
อืม
อ้าว
ว่าเครื่องบินที่จอดอยู่เนี่ยนะครับ
ฮะ
ปรากฏว่าถ้ามันจอดอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม
คือปกติเครื่องบินมันจะมีเรื่องของ depreciation อยู่แล้วนะครับการเสื่อมราคา
ไอ้ค่าเสื่อมราคาเขามีการ
อืม
นะครับ
ตัดค่าเสื่อมในบัญชีอยู่แล้ว
ตัดอยู่แล้วอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องบินบินอยู่แล้วไม่บินอยู่เนี่ยมันก็ตัดค่าเสื่อม
ครับ
หักค่าเสื่อมไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
ครับ
อืม
ๆแต่ถ้าเครื่องบินจอดอยู่เฉยๆเนี่ย
อือหือ
แล้วไม่ได้ไม่ดำเนินการอะไรเลย เรามีเครื่องบินจอดอยู่ที่รอการขาย ซึ่งไม่ไม่นำมาบินเนี่ยอยู่ประมาณอยู่ประมาณสักสิบลำแต่มีอยู่
อือหือ
อืม
ประมาณเจ็ดลำที่ ต้องทำสิ่งที่เรียกว่าด้อยค่า
อืม
อืม
โดยเฉพาะยิ่งเครื่องสามสี่ศูนย์ห้าร้อยซึ่งเคยไปบินไปนิวยอร์ก
เป็น Airbus ใช่ไหม
Airbus สาม
Airbus
เป็นสายยาวเป็นสายยาวฮะ
สี่ศูนย์ห้าร้อย
ลำใหญ่
เคยเป็นเครื่องบินเดียวที่บินได้สิบเจ็ดชั่วโมง
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อืม
ชั่วโมง
ถึงสิบแปดชั่วโมงนะครับ
ลองฮอบินระยะไกลอืม
อืมอืมอืม
ฮะเราเคยเอามาบินนิวยอร์กแล้วขาดทุนย่อยยับไปเลย
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยเมื่อประมาณไตรมาสที่สองปีที่แล้วเนี่ยเขาก็กล่าวไว้
ครับ ครับ
แล้วก็เวลาเนี้ยปีเศษๆเนี่ยเครื่องบินทั้งทั้งสี่ลำเนี่ยก็ยังกล่าวอยู่ไม่
ครับ
อืม
นำมาใช้
ครับ
เพราะทางฝ่ายวางแผนเนี่ยเขาบอกว่าเอาไปบินยังไงก็ขาดทุน
อืม
อืม
เพราะที่นั่งที่ทำไว้เนี่ยมันทำน้อย
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วมันเป็นเครื่องบินที่ใช้เนื่องจากมีสี่เครื่องยนต์แล้วก็เตรียมไว้สำหรับบินไกลมันกินน้ำมันเยอะมาก
โอ้ไม่คุ้ม
อืม
ยังไงมันก็เติมน้ำมันเยอะ
มันไม่คุ้มบินตอนเนี้ยในสถานการณ์
อืม
ไม่คุ้มบิน
ปัจจุบันโอเคเมื่อ
ค่ะ
นะครับ
มันจึงต้องจอดที่นี่ที่นี่ในเครื่องบินเก่า
ทีนี้พอจอดปุ๊บพอจอดปุ๊บเนี่ยคุณดนัยครับมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า
ครับ ครับ
ได้
impairment คือด้อยค่า
การด้อยค่า
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในไตรมาสเดียวเนี่ยเรื่องด้อยค่าเนี่ยมันก็ต้องเสียไปอีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
พันสี่ร้อยล้านต่อหนึ่งไตรมาส
ในต่อหนึ่งไตรมาส
เอ่อ
อืม
ไม่รวมเอ่อกับค่าเสื่อมราคาที่ที่ที่มีการบันทึกอยู่แล้วเป็นปกติ
ไม่ไม่รวมครับไม่รวม
อันนี้เป็น
หมายความว่าในเจ็ดลำที่จอดเฉยๆเจอสองเด้งเด้งที่หนึ่งตัดค่าเสื่อมอยู่แล้ว
อืม
ครับค่าเสื่อมมันต้องมีอยู่แล้วอะครับ
เอ่อเด้ง เด้งที่
ค่ะ
ยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
สองจะต้องบันทึกการด้อยค่า
ใช่ครับ
จากการจอดเฉยๆเนี่ยไตรมาสละเท่าไหร่นะฮะ
ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับ
พันสามถึงพันสี่อ่ะพันสามถึงพัน
อืม
ครับ
สี่ต่อไตรมาสนะฮะ
ต่อไตรมาส
ครับ
แสดงว่าไตรมาสที่สองเจอค่าเงินสองพันเจ็ด
ครับ
เจอเจอขาดทุนจากเครื่องบินใหม่เข้ามาสามพัน
สามพัน
ครับ
เจอขาดทุนจากเครื่องบินเก่าอีกประมาณ
ร้อยพันสี่
พันสามถึงพันสี่
อืม
ครับ
สามรายการนี้เป็นรายการหลักหรือเปล่าหรือมีอะไรที่เป็นปัจจัยตัวชี้อีก
ก็ก็ก็ประมาณประมาณ เจ็ดพัน ล้านเลยไหมหกเจ็ดพันล้านแล้วครับ
อืม
อุ้ย
อืม
ฮะฮะฮะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้นจ่ายเพราะว่าเรามีหนี้มากขึ้นในต่างๆเหล่านี้ด้วย
อืมเพราะมีรับ
อืมนี่มาก
นะครับ
เครื่องบินใหม่เข้า
ขึ้น
แล้วก็
มา
ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับก็
อืม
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 ไปเสร็จแล้วมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างนี้ครับจริงๆ operation จริงๆเราเนี่ย
ครับ อืม
โดยตัวตัวตัว operation เนี่ยมันมันหายไปนิดเดียวมันหายไปไม่
ครับ
อืม
มากครับ
อ๋อจริงๆเอ่อจากผลการดำเนินงานแท้ๆเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันมาเจอไอรายการพิเศษเหล่านี้เป็นต้น
อืม
ทีนี้ทีนี้ที่บอกว่าเมื่อรับดอกเอ่อเครื่องบินใหม่เข้ามาทั้งหมดสิบเจ็ดลำภายในปีนี้นะฮะทำให้ปีนี้การบินไทยจะมีหนี้สูงสุดในประวัติศาสตร์คือ
ใช่ครับ ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่น
หนึ่งจุดแปดสาม
ล้านบาทเศษๆนะฮะเศษๆนี่ขี้เกียจจะจำมันนะฮะแค่นี้ก็ตายแล้ว
ครับผม ครับ
เอ่อค่าดอกเบี้ยมันตกไตรมาสละเท่าไหร่
ค่าดอกเบี้ยของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณเอ่อไตรมาสละไตรมาสละประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
พันหกร้อยล้านต่อไตรมาสนะคะ
พันห้าพันหกพันห้า
ใจดอกใจดอกเนี่ยใจใจดอกไตรมาส
อ่า ดอกเบี้ย
ปี
ละพันหก
ปีละประมาณ หกพัน ล้านนะครับ
ปีละหกพันล้าน
ครับ
โอ้
อืม
แล้วก็เรา
ดอกเบี้ยอย่างเดียวนะฮะ
เฉพาะดอกเบี้ยเครื่องบินใหม่
เราก็เราแล้วเราคืนเราคืนต้นทุนเราคืนทุนต้นทุนประมาณปีละประมาณสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดครับสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดแล้วแต่ปีครับ
อืมจ่ายหนี้เครื่องบินใช่ไหมคะอันนี้จ่ายหนี้เครื่องบิน
สองสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดเนี่ยคือ
คืนคืนคืนเงินต้นครับ
ก็คือเฉพาะต้นใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ส่วนแต่ปีละหกพันล้านนี่ก็คือดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็อีกประมาณนะปีละหกพันล้านครับ
ดอกเบี้ย
ถามกันตรงๆมันจะกระทบสภาพคล่องไหมเนี่ยฟังแล้วเสียวไส้
อืม
เออขณะนี้ยังไม่กระทบขนาดนั้นครับ
อืม
เรายังพอสภาพคล่องการบินไทยยังค่อนข้างค่อนข้างดีอยู่ในในช่วงปีนี้ปีหน้านะครับ
อืม อืม
อืม
แต่ต้องเรียนงี้ครับสามปีนี้เป็นปีที่เอ่อวิกฤตของการบินไทยอยู่แล้ว
ครับ
อืม
โดยธรรมชาติของมันเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
มีเครื่องบินเข้ามาเนี่ยสามปีเนี่ยปีนี้สิบเจ็ดลำปีหน้าสิบสี่ลำปีถัดไปอีกแปดลำ
อืม
ปีหน้าจะมีอีกสิบสี่ลำเหรอฮะ
อ่า
ครับเพราะฉะนั้น
แล้วปีมะรืนอีก
แปด
แปด
อีกแปด
แปด
ลำนะครับเพราะฉะนั้นสามสามปีนี้เข้าไปเท่าไหร่เกือบสี่สิบลำแล้ว
โอ้โห
เออต้องรับ
โอ้โห
นะครับ
ภาระหนักจะเจอสภาพแบบนี้ตลอดเลยไหมคะ
เพราะฉะนั้น สามปีนี้จะเป็นปีที่หนักที่สุดและหนี้มันก็จะพอกไปเรื่อยๆแต่พอไปถึงปีห้าเก้าเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นเพราะเครื่องบินจะจะเข้ามาน้อยลงมากแล้วก็
อืม
อืม
หนี้มันจะเริ่มหนี้เก่ามันจะเริ่มหมดไป
อืม
มันก็จะ
อืม
ค่อยๆทดแทน
ลดลด
ลดไปเรื่อยๆนะครับ
หนี้จะลดลง
ใช่ครับเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นสามปีนี้เป็นปีที่ ที่ในทางการเงินเนี่ยจะจะค่อนข้างลำบากที่สุดของการบินไทย
โอ้
อืม
ฟังแล้วก็
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำขณะนี้ซึ่งผมก็เรียนบอร์ดไปแล้วแล้วก็ก็ก็เมื่อวานก็พูดกับผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวไปแล้วด้วยกันด้วยเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ ครับ
วิธีการขายของเราเนี่ยแนวยุทธศาสตร์กลยุทธ์การขายต่างๆเนี่ยแล้วแล้วการ
อืม
คิดในเชิง การโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิธีการหมดเลย
อืม
เราเราขายแบบเก่าๆไม่ได้ละการบินไทย
อืม
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแบบเหมือนเถ้าแก่นั่ง นั่งเปิดร้านอะ
อืม
แล้วก็ก็รอเข้ามาซื้ออะ
อืมมีคนมาซื้ออยู่ อืม
อืม
แต่เวลานี้มันไม่ใช่แล้วเวลานี้มันต้องออกไปขาย
อืม อืม
มันต้องเพราะว่า
อืมต้องเชิงลุก
ครับ ครับ
ใช่มันต้องมันต้อง
ครับครับ
อืม
aggressive มากกว่านี้
ค่ะ
นะครับมันต้องมีแนวคิดใหม่ๆในเรื่องของยุทธศาสตร์กลยุทธ์การขายมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังปรับเรื่องนี้อยู่
ครับ
ค่ะ
เต็มที่ครับ
ครับโอเค
เราก็หวังว่า
อืม
ครับ
ถ้าปรับเสร็จแล้วปลายปีก็จะพอมีกำไร
ครับ ครับครับ โอเค
พอสมควรนะครับผม
ไว้โอกาสหน้าคงต้องรบกวนเรื่องแผนธุรกิจที่จะรื้อกันใหม่ทั้งหมดอีกอีกจังหวะหนึ่งอีกช็อตหนึ่งนะฮะ
ได้ครับคุณดนัยครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพอเข้าใจว่าทำไมขาดทุนมหาศาลนะนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณสรจักรเกษมสุวรรณนะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยค่ะ
โอ้ย ไตรมาสสองขาดทุน แปดพันสี่ร้อย ล้านใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
เอ่อค่าเงินไตรมาสเดียว สองพันเจ็ดร้อย ล้าน
อืม
เอ่อขาดทุนจากเครื่องบินใหม่ไตรมาสละ สามพัน ล้านขาดทุนจากเครื่องบินเก่าไตรมาสละ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
ค่ะ
แบกมีต้นทุนค่าดอกเบี้ยจ่ายอีก
ดอกเบี้ย เครื่องบินใหม่หกพันล้าน
เอ่อไตรมาสละ หนึ่งพันห้าร้อยล้าน
พันห้าอืม
เฉพาะสี่รายการนี้ก็แปดพันแปดพันหกร้อย
จ่ายหนี้เครื่องบินอีกนะ
ล้านบาท
เออ
เอาละครับ โอเค
วันนี้หมดเวลาแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
สวัสดีครับ
กลุ่มปต